หมอผี สมิง ตาแหยม ตาแหยมอยู่ไหม เสียงเรียกอย่างตื่นตระหนกดังขึ้นที่หน้าบ้าน ของหมอผีสูงวัย ที่เก่งกล้า ทั้งด้านวิชาอาคมและการปราบภูตผีนานาชนิด จนเป็นที่เคารพนับถือของทุกคน แกจึงได้รับการยกย่องให้ขึ้นมาเป็นผู้นำหมู่บ้าน หลังจากผู้ใหญ่คนเก่าหายสาบสูญไป อ้าว ทิดสิงห์ ข้าอยู่นี่ ข้าอยู่นี่ มีอะไรหรือเปล่า ทำไมดูหน้าตาไม่สู้ดี อย่าบอกนะ ว่ามีคนตายน่ะ ชายสูงวัยเดินออกมาจากหลังบ้าน พลางส่งเสียงตะโกนถาม ทิดสิงห์หันมาเห็นเจ้าของบ้าน ก็จ้ำพรวดพรวดเข้ามาหาอย่างร้อนรน ก็ตาดำน่ะสิ แกนอนตายอยู่ตรงชายป่าโน่นน่ะ สภาพดูไม่ได้เลย ตาแหยมช่วยไปดูหน่อยเร็ว ทิดสิงห์เอ่ยเร่งเร้า พลางเข้าฉุดดึงแขนตาแหยมให้เดินตาม จนหมอผีจอมอาคม ถึงกับเซถลา เดี๋ยวสิเดี๋ยว ใจเย็นๆสิโว้ย ถ้าเอ็งลากดึงข้าอย่างนี้ เดี๋ยวได้ล้มคว่ำขาแข้งหัก ก่อนจะได้เห็นศพไอ้ดำแน่ๆ เอ็งรอข้าก่อน ข้าขึ้นไปเอาของครู่เดียว หมอผีแหยมกล่าว พลางเดินขึ้นเรือนอย่างเร่งรีบ และไม่นานนัก ก็กลับลงมา พร้อมกับหิ้วกระเป๋าผ้าใบเก่าๆ ก้าวตามทิดสิงห์ไปทันที ตาแหยม หมอผีจอมอาคม เดินแหวกกลุ่มชาวบ้าน เข้าไปดูร่างตาดำ ที่นอนกองอยู่บนพื้น ในสภาพร่างกายเละเทะ แทบไม่เหลือรูปทรง การเป็นมนุษย์อยู่เลย เนื้อตัวแขนขาหลุดแหลกแยกชิ้นส่วน กระจัดกระจาย เศษใบไม้แห้ง ที่ชโลมด้วยเลือดสีดำคล้ำ เกาะติดตามเศษชิ้นเนื้อ เหมือนถูกสะบัดเหวี่ยง จนก้อนเนื้อกลิ้งคลุกเคล้ากับเศษดินและใบไม้ สิ่งที่บอกได้ว่านี่คือตาดำ มีเพียงเสื้อผ้าขาดวิ่น ที่ติดอยู่กับซากศพ ยายแป้น เมียของตาดำ นั่งร้องไห้ฟูมฟายอยู่ใกล้ๆซากชิ้นเนื้อ จนเป็นลมล้มพับอยู่หลายตลบ เพื่อนบ้านต่างช่วยกันหายาดมยาหอม และช่วยกันบีบนวดพัดวีอยู่นาน แกถึงมีอาการดีขึ้น ตาแหยม หมอผีจอมคาถา จึงเดินเข้าไปหา พลางไถ่ถามเหตุการณ์ ก่อนที่ตาดำจะกลายเป็นศพ ก็เมื่อวานตอนค่ำๆ สัปเหร่อเข็ง เข้ามาหาตาดำที่บ้าน แล้วชักชวนกันกินเหล้า จนเมาไม้ กระทั่งดึกดื่นก็ไม่ยอมเลิกลา ข้ารำคาญเสียงพูดคุยที่ดังลั่นจนนอนไม่หลับ เลยไล่ให้ไปกินต่อที่บ้านสัปเหร่อเข่ง เพราะบ้านแกอยู่ไกลจากบ้านคนอื่น แล้วอีกอย่าง ตาเข่งแกก็อยู่คนเดียว คงไม่มีใครได้ยินเสียงพูดคุย และหลังจากพวกเขาพากันเดินเซซ้ายเซขวาออกจากบ้านไป ข้าก็เข้านอน จนกระทั่งเช้า ถึงรู้ว่าตาดำยังไม่กลับมา ก็เลยเดินไปตามที่บ้านตาเข่ง ก็ไม่เห็นใครเลย พอดีตอนเดินกลับบ้าน เจอกับทิดสิงห์ ก็เลยไหว้วานให้ช่วยตามหา แล้วก็มาเห็นตาดำกลายเป็นศพอยู่ตรงนี้ ยายแป้นเล่าจบ ก็ปล่อยโฮออกมาอีก จนตาแหยมต้องขอให้ชาวบ้านช่วยพาแกกลับบ้านไปก่อน เอาไงดีละตาแหยม แล้วนี่มันตัวอะไร ที่มากัดตาดำ เอาซะจนเกือบไม่เหลือซาก ทิดสิงเอ่ยถามด้วยความตื่นตระหนก ข้าว่ามันแปลกๆนะ อยู่ๆสัปเหร่อเข่งก็หายไป แต่ตาดำนอนตายกลายเป็นศพอยู่ชายป่าคนเดียว ทั้งๆที่ทั้งคู่เดินมาด้วยกัน และจากร่องรอยบนซากศพ มันเป็นรอยเขี้ยวเสือ ที่กัดกระชากอย่างโกรธแค้น ถ้ามันเป็นเสือที่ออกมาจากป่าเพื่อหาอาหาร แล้วบังเอิญมาเจอตาดำกับตาเข่ง ก็น่าจะถูกกัดทั้งสองคน ข้าสังหรณ์ว่า มันจะไม่ใช่เสือธรรมดาแน่ๆ มันอาจเป็นเสือสมิงก็ได้ เอาอย่างนี้ ทุกคนลองช่วยกันสำรวจไปรอบๆสิ เพื่อเจอร่องรอยที่สามารถชี้ชัดได้ว่าตัวอะไรที่กัดตาดำ หรือบางที พวกเราอาจโชคดีเจอตาเข่ง แอบซ่อนอยู่แถวๆนี้ ตาแหยม เอ่ยบอกชาวบ้านอย่างมีความหวัง หนุ่มๆสี่ห้าคน ต่างแยกย้ายช่วยกันสำรวจร่องรอย ตามที่ตาแหยมบอกทันที และไม่นานนัก ทิดสิงห์ก็ส่งเสียงตะโกนเรียกตาแหยมดังลั่นมาจากกอไผ่ที่อยู่ห่างจากร่างตาดำราวๆยี่สิบเมตรได้ หมอผีแหยมไม่รอช้ารีบจ้ำอ้าวไปหาทิดสิงห์ทันที สิ่งที่ชาวบ้านกับทิดสิงห์กำลังจ้องมองพลางชี้มือบอกตาแหยม คือหมวกไหมพรมเก่าๆ สีหม่นๆ ที่ทุกคนจำได้ว่าสัปเหร่อเข่งสวมใส่อยู่เป็นประจำ และทั้งหมู่บ้านมีแกคนเดียวที่ใส่หมวกแบบนี้ นี่มันหมวกตาเข่งนี่ ทำไมมาตกอยู่ตรงนี้ หรือว่า ตาเข่งเป็นสมิง ชาวบ้านหนุ่มเอ่ยขึ้น ทำให้คนอื่นๆหันมองหน้ากันอย่างเคลือบแคลง ก็อาจเป็นไปได้ เพราะตาเข่งแกก็ชอบสะสมของขลัง ของคงเข้าตัว ประกอบกับความเมาไม้ จึงควบคุมไม่ได้ เลยกลายร่างเป็นสมิง แล้วกัดกินตาดำ พอรู้สึกตัวก็เลยหนีเตลิดเข้าป่าไป เพราะกลัวความผิด ตาแหยมพูดขึ้น ซึ่งชาวบ้านต่างคล้อยตามด้วยเชื่อมั่นในความเก่งกล้าของแก และข่าวก็แพร่สะพัดออกไป จนคนทั้งหมู่บ้าน ต่างเชื่อว่าสัปเหร่อเข่ง คือสมิงที่กัดตาดำตาย แล้วหนีหายเข้าไปในป่าลึก ทำให้ทุกคนอยู่อย่างหวาดระแวง เพราะกลัวสมิงตาเข่ง จนไม่กล้าใช้ชีวิตอย่างที่เคย กลางค่ำกลางคืน ก็พากันเข้าบ้านปิดประตูหน้าต่างจนแน่นหนา บางบ้านถึงขนาดใช้ไม้ตอกตะปูตีทับบานหน้าต่าง แบบไม่ต้องเปิดกันเลยทีเดียว และไม่ว่าจะมีเสียงเป็ดเสียงไก่ร่ำร้องแตกฮือ ก็ไม่ยอมโผล่หน้าออกมาจากมุ้งเด็ดขาด จนตอนนี้ ทั้งหมู่บ้านอยู่ในสภาพเงียบวังเวง เป็ดไก่ล้มตายด้วยสภาพถูกฉีกดึง ควักกินเครื่องในไม่เว้นแต่ละคืน จนทิดสิงห์และชาวบ้านบางส่วนทนไม่ไหว ชวนกันไปบ้านตาแหยมในช่วงเช้า เพื่อถามความคืบหน้า ตาแหยม พวกฉันไม่ไหวแล้วนะ ถ้าขืนปล่อยเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ พวกเราคงอดตายแน่ งานการก็ไม่เป็นอันทำ เป็ดไก่ที่เลี้ยงไว้เป็นอาหารก็ล่อยหลอลง จนจะหมดเล้าอยู่แล้ว ทิดสิงห์พูดขึ้น หลังจากตาแหยมพามานั่งตรงโคนต้นมะม่วงข้างบ้าน ข้าก็กำลังซุ่มดูมันอยู่ แต่เหมือนมันรู้ตัว และวิชาอาคมของมันก็เอาเรื่องอยู่นะ พอข้าไปซ้าย มันก็ไปขวา พอข้าใช้อาคมเรียกมัน มันก็ใช้คาถาปิดฟ้าปิดลม จนเวทมนต์ข้าเข้าไม่ถึง เอาน่า อดทนหน่อย เดี๋ยวข้าจัดการเอง พวกเองวางใจได้ ตาแหยมเอ่ย ด้วยเสียงเข้มแข็ง ทุกคนจึงแยกย้ายกลับบ้านด้วยความสบายใจขึ้น เมื่อทิดสิงห์กับชาวบ้านกลับไปแล้ว ตาแหยมก็แบกจอบเข้าสวนหลังบ้านเหมือนอย่างเคย และหลังจากทิดสิงห์เดินแยกกับชาวบ้านแล้ว เขาก็มุ่งหน้าเดินลัดเลาะมาตามชายป่า เพื่อหาเห็ดหาหน่อไม้ ยิงนกตกปลา ไล่จับสัตว์เล็กสัตว์น้อย แล้วแต่จะหาได้ เพื่อเก็บเอาไว้เป็นเสบียง อย่างน้อยก็มีอาหารกินประทังชีวิต หากยังไม่มีรายได้ จากการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ และรอการปราบสมิงเข่งของตาแหยม หมอผีจอมอาคม ทิดสิงห์หิ้วเห็ดและแบกหน่อไม้มัดใหญ่ไว้บนบ่า แล้วเดินออกจากชายป่าในตอนใกล้เที่ยง แต่ยังเดินไม่ทันพ้นแนวพุ่มไม้ เขาก็เหลือบไปเห็นชายสูงวัย แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าเก่าๆ นั่งหลับตาขัดสมาธิอยู่ในเงาสลัวใต้ต้นไม้ใหญ่ ข้างๆตัวมีเพียงไม้เท้าที่ทำจากรากไม้คดๆงอๆม้วนเกลียว แต่แข็งแรงวางอยู่ ทิดสิงห์ค่อยๆเดินเข้าไปหาด้วยความสงสัย เพราะไม่เคยมีคนแปลกหน้าล่วงล้ำเข้ามาในเขตป่าใกล้หมู่บ้านขนาดนี้เลย แต่ชายหนุ่มยังไม่ทันได้ส่งเสียงทักถาม เจ้าของร่างก็ชิงเอ่ยขึ้น ด้วยน้ำเสียงแหบพร่า ในขณะที่ยังคงนั่งหลับตาอยู่ สงสัยอะไรหรือพ่อหนุ่ม เออ ลุงมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แล้วบ้านลุงอยู่ไหน ลุงรู้ไหม ถ้ามืดค่ำแถวนี้มันอันตราย เสือสมิงมันกำลังออกอาละวาด ฆ่าคน ฆ่าเป็ดไก่แทบทุกคืน ฉันว่าลุงควรรีบออกจากที่นี่ก่อนค่ำดีกว่า ทิดสิงห์พูดเร็วปรือ เพราะกังวลกลัวลุงจะตกเป็นเหยื่อสมิงร้าย ชายสูงวัยลืมตาขึ้น แล้วเอ่ยถาม แล้วใครเป็นสมิงล่ะ ทิดสิงห์จึงนั่งลง แล้วเล่าเรื่องทั้งหมดให้ลุงต่างถิ่นฟัง แล้วทำไมเอ็งคิดว่าสัปเหร่อเข่งเป็นสมิงล่ะ เอา ก็แกหายไป ในขณะที่เพื่อน ที่กินเหล้าด้วยกันตาย แล้วจะให้คิดเป็นคนอื่นได้ยังไง ชายสูงวัยพยักหน้าหงึกหงึกแทนคำตอบ ว่าแต่บ้านลุงอยู่ไหนล่ะ ทิดสิงห์ถามย้ำ ข้าก็อยู่ในป่านี่แหละ ลุงตอบ อยู่ในป่าเนี่ยนะ ชายหนุ่มถามเสียงสูง เออ เอ็งไม่เชื่อละสิ ไม่เป็นไร เดี๋ยวอีกหน่อยเอ็งก็จะรู้ ชายสูงวัยตอบด้วยใบหน้าเรียบเฉย ว่าแต่เอ็งอยากรู้ไหม ว่าใครเป็นสมิง เอาก็ข้าบอกแล้วไง ว่าสัปเหร่อเข่งเป็นสมิงน่ะ เฮ้ย อย่าเพิ่งเชื่ออะไรที่ยังไม่เห็นกับตา ไม่ได้ยินกับหูน่ะ เอ็งอาจจะคาดเดาผิดผิดก็ได้นะ ชายสูงวัยกล่าวเสียงหนักแน่น มันทำให้ทิดสิงห์อยากรู้ขึ้นมาทันที ถ้าไอ้สมิงออกมา ลุงคิดว่าจะสู้สมิงได้เหรอ โอ้ย สบายอยู่แล้ว ถ้าสู้ไม่ไหว ก็แค่ส่งเอ็งไปเป็นอาหารมัน ข้าก็มีเวลาหนีแล้ว ลุงพูดพลางหัวเราะอย่างคนอารมณ์ดี เอาดีๆลุง อย่าทำเป็นเล่นนะ เออน่ะ เออน่ะ เชื่อข้าสิ งานหมูหมู งั้นเดี๋ยวข้าไปตามตาแหยมกับชาวบ้านมาด้วยดีกว่า จะได้มีเพื่อนหลายๆคน ไม่ต้อง ไม่ต้อง เอ็งกับข้าแค่สองคนก็พอ ถ้าเอ็งอยากรู้ความจริง อย่าบอกใครเรื่องที่เราจะถอดหน้ากากไอ้สมิงร้าย ลุงพูดด้วยเสียงที่จริงจัง จนทิดสิงห์มั่นใจ เอาก็เอาวะ ดีกว่าอยู่แบบหวาดกลัวไปเรื่อยๆ ชายหนุ่มคิด แล้วการนัดหมายก็เกิดขึ้น ทิดสิงห์ไม่พูดบอกใคร แม้แต่พ่อแม่ หลังจากกินข้าวกินปลาเสร็จ เขาก็ทำทีเข้านอน แล้วแอบปีนหน้าต่างออกมาอย่างเงียบกริบ ทิดสิงห์ก้มหลังวิ่งลัดเลาะมาตามแนวพุ่มไม้ มุ่งหน้าสู่ชายป่า จุดที่นัดหมายกับชายสูงวัย ทิดสิงห์ไม่แน่ใจกับตัวเอง ว่าทำไมเชื่อใจ และรู้สึกเป็นมิตรกับชายคนนี้ ทั้งๆที่เพิ่งเจอกันเป็นครั้งแรก หรืออาจเป็นเพราะความอยากรู้ว่าใครคือสมิง แต่การกระทำของทิดสิงห์ไม่รอดพ้นสายตาดุร้ายที่จ้องมองและสะกดรอยตามอยู่ห่างๆ ตอนนี้มันเพียงรอเวลามืดค่ำเพื่อพลังในตัวจะเพิ่มอย่างเต็มที่ ทิดสิงห์เข้ามาถึงจุดนัดหมาย แต่ทว่าไม่มีร่างของชายสูงวัยรออยู่ ทิดสิงห์หันซ้ายหันขวา ละล้าละลังอย่างหวาดกลัว ความสลัวลางก็เริ่มคืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆ ลุง ลุง ทิดสิงห์ตะโกนเรียกเสียงสั่น เข้ามาอยู่ในวงสีขาวใต้ต้นไม้เร็ว ทิดสิงห์ได้ยินเสียงชายสูงวัยก้องเข้ามาในหูอย่างชัดเจน เขาแน่ใจว่าเสียงนั้นไม่ได้เปล่งออกมาจากปาก แต่เหมือนเป็นกระแสจิตส่งตรงมาที่เขาเท่านั้น ทิดสิงห์ไม่รอช้า กระโดดเข้าไปยืนอยู่ในวงที่ถูกโปรยด้วยดินสีขาวทันที และทันใดนั้น ชายหนุ่มก็ได้ยินเสียงเหมือนของหนัก พุ่งชนกระแทกกับผนังแน่นๆ ทิดสิงห์หันกลับไปมองทางต้นเสียง ก็เห็นตาแหยม ล้มหงายท้องอยู่บนพื้นอย่างหมดท่า เอาตาแหยม มาทำอะไร แล้วทำไมลงไปนอนอย่างนั้นล่ะ ข้าลื่นล้มน่ะ เอ็งออกมาช่วยพยุงข้าหน่อย ทิดสิงห์ได้ยินก็เตรียมก้าวขาออกนอกวงกลมสีขาว แต่เขาต้องชะงักและดึงขากลับ เมื่อเสียงลุงต่างถิ่นดังขึ้นในหูอีกครั้ง ถ้าเอ็งไม่อยากตาย อย่าออกไป ลุงก็พูดไม่คิด ใครจะอยากตายล่ะ ทิดสิงห์พึมพำเบาๆ เอ็งว่าอะไรนะ ตาแหยมตะโกนถาม เพราะได้ยินที่ทิดสิงห์พูดไม่ชัด ไม่มีอะไรหรอกจ้า ว่าแต่ตาแหยมเจ็บตรงไหนหรือเปล่า เออ ข้าเจ็บขา แล้วก็หลัง ไม่รู้กระดูกกระเดี่ยวหักหรือเปล่า เอ็งมาช่วยข้าที ตาแหยมพูดเร่งเร้า แต่เมื่อเห็นทิดสิงห์ยังคงยืนเฉย แกก็พรวดพลาดลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว พร้อมกับจ้องมองด้วยความดุร้าย อ้าว ตาแหยม หายแล้วเหรอ มึงไม่ต้องพูดมาก วันนี้กูจะลากไส้มึงออกมากิน ทิดสิงห์ถึงกับตะลึงงันในคำพูดของหมอผีจอมอาคม ที่คนทั้งหมู่บ้านให้ความเคารพนับถือ แต่ยังไม่ทันที่ชายหนุ่มจะพูดอะไร หรือคิดอะไรต่อ ร่างตาแหยมก็เปลี่ยนไปกลายเป็นเสือโคร่งตัวมหึมา มันส่งเสียงขู่คำราม พร้อมกระโจนเข้าหาชายหนุ่มทันที แต่ทว่าร่างของสมิงร้าย เหมือนชนเข้ากับกำแพงหนา ไม่สามารถผ่านทะลุเข้ามาได้ ร่างกระดอนกลับ แล้วตกแอกหงายท้องผึ่ง ทิดสิงห์รู้ทันทีว่าเสียงที่เขาได้ยินครั้งแรก มันคือเสียงร่างตาแหยม กระโจนกระแทกกับเขตอาคม ที่ชายสูงวัยร่ายคาถากำกับไว้นั่นเอง แต่เรื่องสำคัญมันอยู่ที่ว่าตอนนี้ลุงอยู่ที่ไหน นี่ลุงออกมาได้แล้ว จะมาแต่เสียงไม่ได้นะ แล้วเขตอาคมนี่จะคุ้มครองข้าได้นานแค่ไหน ทิดสิงห์พึมพำในลำคอ เอ็งจะบ่นทำไมนัก ข้าก็อยู่กับเอ็งแล้วไง พอสิ้นเสียง ชายสูงวัยก็กระโดดตุบลงมาจากกิ่งไม้ ที่อยู่เหนือหัวมันนั่นเอง โห ไม่ได้กลัวแข้งขาหักเลยเนอะ ทิดสิงห์คิดในใจ ตอนนี้เอ็งรู้แล้วใช่ไหม ว่าใครเป็นสมิง แล้วเข้าไปกินไก่กินเป็ดของพวกชาวบ้านน่ะ รู้แล้วรู้แล้ว งั้นถ้ารู้แล้วก็แยกย้ายกลับบ้านได้ เพราะเอ็งบอกแต่แรกว่าอยากรู้ใครเป็นสมิงเท่านั้นนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวลุง อย่ามาปล่อยทิ้งกันไว้กลางทางไม่ได้นะ ถ้าฉันออกไปตอนนี้ ก็เท่ากับออกไปตายนะสิ ทิดสิงห์พูดด้วยเสียงหวาดหวั่น ข้าล้อเล่น ข้ามาที่นี่ ก็เพราะอยากช่วยชาวบ้าน ที่กำลังจะตกเป็นเหยื่อไอ้สมิงจอมอาคม ลุงพูดอย่างจริงจัง แล้วนั่งลงหลับตา เอื้อมมือไปคว้าอากาศตรงหน้า พร้อมร่ายคาถา แล้วเป่าพรวดลงไปทันที เมื่อลุงจอมเวทมนต์แบมือออก ทันใดนั้น ฝูงผึ้งหลายแสนหลายล้านตัว ก็บินกลูออกจากมือไม่ขาดสาย เสมือนพวกมันบินออกจากรวงรังที่ใหญ่โต และแน่นขนาดไปด้วยสมาชิก เหล่าฝูงผึ้งอาคม พุ่งเข้าใส่สมิงแหยมอย่างดุดัน หมอผีจอมขมังเวทหรือจะยอมแพ้ มันเปลี่ยนร่างกลายเป็นมนุษย์อย่างรวดเร็ว ในขณะที่ฝูงผึ้งกลูกันเข้าใส่ห้อมล้อมต่อยตีจนดำมืด แต่ทว่าชั่วพริบตาก็เกิดก้อนพายุขนาดใหญ่ หมุนรอบร่างตาแหยม มันพัดหมุนคว้างอย่างแรง จนเหล่าผึ้งอาคมแตกกระจัดกระจาย จากแรงลมที่พัดกระพือ ไม่สามารถบินผ่านกระแสลมเข้าไปถึงตัวสมิงร้ายได้ ไอ้นี่มันร้ายกาจพอตัว ลุงสูงวัยพูดอย่างแผ่วเบา แล้วลุงเอามันอยู่แน่นะ ทิดสิงห์กระซิบถาม เอ็งเตรียมตัวไว้หน่อยก็ดี เผื่อพลาดพลั้งขึ้นมา เตรียมยังไงล่ะลุง ปีนขึ้นต้นไม้เหรอ เปล่าเปล่า เอ็งจะได้พลีชีพเพื่อข้าไง นี่ลุง ข้าไม่ตลกนะ ชายสูงวัยไม่เอ่ยอะไรออกมาอีก แกนั่งพนมมือ พลางร่ายอาคมด้วยเสียงที่ถี่กระชั้น และเร็วขึ้น เร็วขึ้นเรื่อยๆ แล้วแกก็ลดมือขวาลง พร้อมใช้นิ้วชี้ จิ้มลงบนพื้นดินตรงหน้า ทันใดนั้น พื้นแผ่นดินก็เกิดการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง แล้วแตกแยกออก จากตรงปลายนิ้วมือชายสูงวัย และเปิดรอยแยกกว้างขึ้นเรื่อยๆ พุ่งตรงเข้าหาตาแหยม อย่างรวดเร็ว สมิงร้ายเบิกตาโพลงด้วยความตกใจสุดขีด มันเร็วจนหมอผีจอมอาคมไม่ทันแม้แต่จะขยับตัวหนี ร่างสมิงโหดถูกดูดลงใต้พื้นธรณี ตามด้วยเสียงร้องอย่างโหยหวน และเมื่อร่างสมิงร้ายถูกดึงดูดจนจมหาย รอยแยกก็เคลื่อนตัวเข้าหากันจนปิดสนิท แล้วทุกอย่างก็กลับคืนสู่สภาพเดิม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ เฮ้อ จบสิ้นกันสักที ข้าก็หลงคิดว่าตาเข่งเป็นสมิงอยู่นาน แต่ว่าตาเข่งแกหายไปไหนล่ะ ทิดสิงห์เอ่ยถามลุงจอมอาคม เดี๋ยวเอ็งกลับไปดูที่หลังบ้านของไอ้สมิงนะ มันฝังร่างเหยื่อไว้ที่นั่นแหละ ว่าแต่ลุงเป็นใคร ทำไมลุงรู้เรื่องทั้งหมดเนี่ย ทิดสิงห์ถามอย่างสงสัย ชายปริศนาไม่พูด แต่เดินหายเข้าไปในต้นไม้ใหญ่ แล้วชะโงกหน้าออกมา พูดกับทิดสิงห์อย่างอารมณ์ดี ข้าก็เป็นเจ้าป่า ที่สิงสู่อยู่ในต้นไม้ใหญ่ ที่เอ็งเห็นนี่แหละ ทิดสิงห์ไม่ฟังต่อ ลุกขึ้นวิ่งอ้าวกลับบ้านอย่างไม่คิดชีวิต รุ่งเช้า ทิดสิงห์กับชาวบ้านราวสิบคน พากันไปที่บ้านตาแหยม แล้วเดินตามหาที่ฝังตาเข่งตามที่เจ้าป่าขี้เล่นบอก แล้วก็เจอจริงๆ แต่อยู่ในสภาพเน่าเปื่อย จนจำหน้าตาไม่ได้แล้ว มีเพียงเสื้อผ้าที่ยายแป้นจำได้ว่าแกใส่มาบ้านตาดำก่อนตาย และนี่คือเรื่องทั้งหมดค่ะ